รีวิวตัวสวิตช์ AUX นะครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อย Wildtrak นะครับ โอเค อันนี้เป็น gen เก่านะ นะ เราใส่อันที่เดิมเลย อ่ะ ก็จะมีไฟ ambient ถ้าเปิดใช้ก็จะเป็นไฟสีส้ม ตัวนี้จะเป็น winch นะครับ อ่ะ คันนี้ติด winch มา เราจะเป็นดึง อ่า อันนี้คลาย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอก อ่ะว่าไม่ใช่ไฟตัดหมอกพูดผิด ไอไฟสปอตไลท์ ดูนะ เห็นไหม ผมเปิด อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน สมมุติผมคลายไปนะครับ อ่ะ กดสวิตช์เลย เห็นไหม เห็นไหม ดึง อ่ะ ดึงเลย ดึงเลย นะ อ่ะ อ่ะ หยุดสิ หยุด อ่า อันนี้เราหยุดได้ อ่ะ คลายคลายคลายหน่อย เห็นไหมคลายเขาก็จะหย่อน นะเราจะหย่อนออกมา โอเคก็โอเค นะ เราใช้สวิตช์เลย โอเค ดึง นะครับ เห็นไหมเราก็จะเก็บเข้าไป โอเค อ่าพ่อ อ่า ไฟ ไฟตัดหมอก อ่า ไฟตัดหมอกหน่อย อ่า โอเค เปิด ปิด ปิด เปิด อ่า โอเค ตามนี้ ก็คือคันนี้เรา เรา เราจะต่ออยู่สาม สามสวิตช์นะครับ สามตำแหน่ง ก็จะมี winch เข้าออก อ่า หนึ่ง สอง แล้วก็ตัวที่สามจะเป็น อ่า ไฟสปอตไลท์ แล้วก็สี่ห้าหกเรา blank ไว้นะครับ เผื่อในอนาคตลูกค้าจะเอาไปต่ออะไรเพิ่มก็ค่อยต่อเองนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณมาก สวัสดีครับ